ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Stand Stay Out กัน ก็คืออันนี้เราก็สร้าง character ได้ประมาณ สาม ตัวนะครับผม โอเค อืม ก็เดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยดีกว่า สตาร์ทเกม มาแล้ว เริ่มต้น อันนี้ก็จะงงๆ เพราะว่าเกมเรายังไม่เคยเล่นนะครับ โอ๊ย มันมืดอะ กดแท็บโอเค อ๋อ กดแท็บเป็นเมาส์ ก็ Windows Skip Tutorial โอเค อันนี้เสียงมันจะดังไป เดี๋ยวผมจะเบาเสียงก่อน ผมรู้สึกว่าเสียงภาคผมมันเบา แล้วก็เสียงดนตรีมันจะดังมากเกินไป ถ้าฟังยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้อง โอ้ เกมนี้เวลา stream ไป stream ไปชอบหลุดนะ โอเคก็ประมาณนี้ผมเบาเสียงลงนะ เพื่อให้เสียงภาคผมผมมันชัดมากขึ้น อันนี้มาเราก็เริ่มต้นมาที่เนื้อเรื่องเกมก่อนเลย เราจะไปไหนดี เชี่ยเมาส์แม่งเร็วมากเลย เดี๋ยวขอปรับก่อน ไม่ชอบแบบเมาส์เร็วเร็วจ๋า อ่าโอเค เดี๋ยวลอง เออ ประมาณนี้ประมาณนี้กำลังดี ถ้าเร็วมากเรามันจะพาลงงง โอเค มันก็จะเป็น tutorial ให้เรา เกี่ยวพวกการเก็บไอเทม เอ้ย มึงเป็นใคร จับฉันมาทำไม ฉันอยู่ที่ไหน หมอบ กระโดด ไม่มีกระโดดวะ นี่ไง ขึ้นละ แล้วก็กด F อืม ตามบทสนทนามันไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่ต้องอ่านแม่งเยอะเกิน เอา <laughs> เฮ้ย ทะลึ่งเนี่ย โผล่มาโดนยิงตาย <laughs> เดี๋ยวลองสำรวจปุ่มก่อน อ๋อ เย็ดเข้โหดชิบหายลุงกู <laughs> อันนี้เราโผล่มาตรงนี้ มันมีอะไรให้เราเก็บได้บ้างปะจากจุดที่เราโผล่มา บ้านเกิด บ้านเกิดเราคือห้องเก็บของ อ๋อโอเค ดิ้ง ดื่มน้ำ โอเค ฉด ฉดชื่น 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 มันก็พอจะมีน้ำให้เรากิน เฮ้ย กูขำว่ะ กูโผล่มากูเจออะไรวะเนี่ย ประเด็นคือ กูก็ไม่มีปืนด้วย ใครพอจะแนะนำกูเล่นได้มั่งว่ากูต้องทำยังไง ต่อไปอะไรยังไง อ๋อ นี่ไง งัดท้ายรถเปล่า งัดท้ายรถ งัดท้ายรถ มันต้องไปทางไหนวะ ไม่รู้อะปล้นบ้านก่อนแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องเข้ามาที่บ้านก่อน ประเด็นคือเราไม่มีไฟฉาย เราต้องหาไฟฉายก่อนอันดับแรก ตู้เย็น เอาอะไรไม่ได้เลยวะ มีอะไรให้กูเก็บได้บ้างเปล่าวะเนี่ย นี่ไง นี่ไง ดูซิว่าเราจะได้อะไร โอเค มียา อ๋อ ถ้าเรากด F มันก็คือลากยาวไปเลย เอาทั้งหมด ตอนนี้เรามีกุญแจ เรามีปืน ตัว I ใช่ไหม น่าจะเก็บไปหมดละ เอ้ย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  จะยิงกู ยิงกูทำไม ยิงกูทำไมเนี่ย ยิงกูทำไม ยิงกูเหรอยิงกูเหรอไอ้นี่เกรียน เอาสิเอาสิมึงยิงกูใช่ไหม แทนที่จะเก็บกระสุนปืนไว้ กูจะกดเอายังไงวะเนี่ย โอ้ ตอนนี้เราก็วิ่งมาหาของ หลังจากที่เรา สำรวจบนแผนที่ อันนี้คือจุดที่เราตายนะ ผมต้องตัดคลิปนะ เพราะว่าดูทรงแล้วมันน่าจะยาว เราจะตัดแบบสั้นๆ โอเค เดี๋ยวเราจะไปจุดที่เราตาย มันจะมีเงาอะไรดำๆไม่รู้ มันทำให้เราตาย กูดิเติบเลย กระสุนปืน มีวิธีการหาแล้ว ต้องไปหาพวกพืชสมุนไพรมาแลกกับมัน แต่ผมเจอเกียน นี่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  ต้องเอาเมาส์ชี้ให้โดน ถึงจะเก็บได้ โอเค ระหว่างนี้แล้วก็ วิ่งไปดู เสาะหา อ่ะ จุดที่เราตายหายไปแล้ว คิดว่าไม่รู้ว่าของตกด้วยหรือเปล่า เหมือนไอ้ตัวนั้น ของก็อาจจะตกก็เป็นไปได้ สิ่งสำคัญตอนนี้คือเราต้องการกระสุนปืนเยอะๆ เราก็จะต้องออกมาวิ่งเนี่ยแหละ มาเก็บ quest ตอนนี้ก็วิ่งแบบไม่สนใจใคร เกมเอาตัวรอด โอ้ อันนู้นเป็นทุ่งสารเคมีเว้ย เข้าไปอาจมีตาย แวะเข้าไปดูหน่อยดีกว่า สารกัมมันตรังสี ดูก่อนว่ามันมีอะไรให้เราสำรวจได้บ้าง โอ้ยมีหมา มีหมา เฮ้ยมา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  มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว กูมีมีดนะ อืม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  อืม เอ้ย อือ อืออือ เอ้ยเอ้ย เอ้ยตาย <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ จู่ๆมันก็ขึ้นมาอ๋อ skill level up อ่ะ นี่อ๋อนี่ไง ต่อสู้ออกกำลังกาย พยาบาล ทำอาหาร เอาไปเอาไหนก่อนดีวะเนี่ย นี่ไงมันจะมีสาขาแยก อันนี้ก่อน โอเคแล้วก็จะมาหัวใจ พูดง่ายๆว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราปลดล็อกรอบๆนี้ก่อนแล้วกัน เออเพิ่งรู้ว่ามันมีระบบ skill ด้วย เมื่อเราเก็บของไปเรื่อยๆนะ โอเค หลังจากที่เราตายแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน เรามาลองดูว่าเราสามารถแลกกระสุนอะไรได้บ้าง อันนี้เราเก็บ เก็บของมาได้แต่ทำอะไรไม่ได้มีแต่พืชหญ้า นี่ไง แลกยังไงอ่ะ เนี่ยเรามี อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงได้กระสุนสี่นัด confirm อ่ากระสุนมาแล้ว อันนี้ได้กระสุนอีกสี่นัด confirm อ๋อมันเล่นอย่างนี้นี่เอง แปดลูกโอเค ก็เบื้องต้นเล่นประมาณนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ โหลดกระสุนถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองไปทำ quest ดูก่อนแต่ quest นั้นน่าสนใจแล้วค่อยมาตัดต่อกันนะครับผม ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ